ครับสำหรับในส่วนของคนที่ใช้ iPhone นะครับ ส่วนคนใช้รุ่นอื่นไม่แน่ใจนะครับ ในการส่งภาพ หากเราต้องการเบลอในส่วนของตัวเทคบนรูปภาพนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องลงแอปอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โดยเราเข้าไปเลือกในส่วนของตัวรูปภาพที่ต้องการนะครับ จากนั้นให้เราเลือกในส่วนของ การกดค้างนะครับ ถ้าหากไม่ได้นะครับ ลองลองกดส่งดูนะครับ ปกติก็จะส่งทันทีนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถจะเบลอได้หลังจากส่งแล้วนะครับ เราแค่ทำการลบวิธีการนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วนะครับ ให้เราแตะที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของโมเสกว่าเบลอนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เลือกขนาดของการเบลอนะครับ นี่ครับ ที่เป็นขนาดนะครับ จากนั้นเราก็ลากในจุดที่เราต้องการเบลอนะครับ ตัวอย่างเราเบลอคีย์บอร์ดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ บางคนใช้ตัว ไอ ดี card ต่างๆ ในการเบลอนะครับ หรือว่าใบเสร็จต่างๆ เวลาเราต้องการส่งแสงเราต้องการปิดข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เบลอเสร็จแล้วเราก็ส่งได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบการเบลอได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวกริดสี่เหลี่ยมหรือว่าลักษณะเป็น texture แบบ smooth นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ได้สองแบบนะครับ มีให้เลือก จากนั้นก็กดส่งนะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็กดส่งนะครับ นะครับ รูปภาพที่ออกไปก็จะเบลอตามที่เราเบลอไว้นะครับ ไม่ต้องลงแอปเพิ่มเติมไม่ต้องเสียเงิน ให้กับแอปต่างๆที่จะเบลอนะครับ สามารถทำได้เลยใน line นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone ลองใช้ดูก่อน เพื่อนๆใช้มือถือรุ่นอื่นเราไม่แน่ใจนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอปด้วยนะครับ